ต้องบอกนะครับว่ากระแสข่าวนะครับที่ให้ต่างชาตินะครับถือครองที่ดินได้นะครับจำนวนหนึ่งไร่นะครับที่ออกกฎกระทรวงมาแล้วมีการประกาศว่าผ่านครม.มาเนี่ยก็ทำให้นะครับประชาชนหรือก็นักวิชาการหรือคันต่างๆเนี่ยออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนักมากนะครับจากหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นกระแสอยู่ในโลกโซเชียลนะครับทุกคนต้องพูดถึงเรื่องนี้และทุกคนก็คือไม่เห็นด้วยแล้วก็ไม่สนับสนุนเรื่องของการที่จะให้ต่างชาตินะครับมาถือครองที่ดินโดยเงื่อนไขนะครับที่ออกมาโดยกฎกระทรวงนะครับที่ผ่านครม.แล้วนะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่แบบโอ้โหแบบร้อนแรงมากนะครับเพราะเพราะว่าถามว่ามันมีมาตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ก็จริงแต่เงื่อนไขตอนนั้นนะครับกับเงื่อนไขตอนนี้มันเป็นเงื่อนไขที่แตกต่างกันนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนคนไทยเนี่ยก็ไม่สบายใจถึงเรื่องนี้นะครับก็พูดถึงเรื่องของการว่าถ้าทำแบบนี้มันคือการขายชาติเลยการทำแบบนี้นะครับมันคือการที่ทำให้นะครับช่วยในเรื่องของนายทุนอุ้มนายทุนอุ้มเจ้าสัวอะไรเงี้ยต่างๆนานาโหต้องบอกเลยว่ากระแสเป็นกระแสที่ร้อนแรงมากและมีคนพูดถึงอย่างอย่างดุเดือดนะครับแล้วก็วิจารณ์รัฐบาลการทำงานของของรัฐบาลนะครับว่ารัฐบาลเป็นรัฐบาลขายชาติว่าคนขายชาติโอ้โหออกมาอย่างแบบอย่างสุดๆนะครับต้องบอกเลยว่าแน่นอนครับว่าการที่จะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจริงๆการที่จะให้ต่างชาติมาถือครองที่ดินหรือการให้ต่างต่างชาติเข้ามาทำธุรกิจอะไรข้างในประเทศไทยเนี่ยมันต้องละเอียดและรอบคอบแต่ผมไม่แน่ใจว่าการที่ผ่านครม.และอนุมัติออกมาแบบนี้นะครับ ด้วยเหตุผลอะไรมันเป็นการโยนหินถามทางหรือเปล่ามันเป็นการที่ว่าออกมาเซิร์ฟดูหรือก่อนว่าปฏิกิริยาจะเป็นยังไงหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันไม่สมควรที่จะออกมาตอนนี้ แล้วก็อย่างที่บอกว่ามันมีเงื่อนไขของแต่ละต่างๆมากมายแต่ล่าสุดนี้ครับมีข่าวอัปเดตออกมาล่าสุดนี้เลยนะครับข่าวอัปเดตออกมาล่าสุดเนี่ยก็คือว่ามีการบอกแล้วนะครับว่าเรื่องของการที่ ตรงเนี้ยนะครับที่ให้ต่างชาติมาถือมามาถือครองเนี่ยได้มีการถอนร่างนะครับถอนร่างออกไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังตรงข่าวนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าข่าวที่ออกมาคืบหน้าตอนนี้คืออะไรก็คือบิ๊กป๊อกเนี่ยนะครับบิ๊กป๊อกนะครับรับถอนร่างต่างชาติซื้อที่ดินนะครับเหตุละเอียดอ่อนต้องไปศึกษาใหม่เมินตอบปมสังคมกดดันนะครับก็คือว่าบิ๊กป๊อกเนี่ย รับว่าถอนร่างออกแล้วจากการที่ต่างชาติเข้ามาซื้อที่ดินเนี่ยบอกว่าสาเหตุเนี่ยเป็นเหตุเพราะว่ามันเป็นเหตุละเอียดอ่อนนะครับต้องไปศึกษาใหม่ให้ดีก่อนนะครับเมินนะครับตอบปมที่ว่าสังคมในการกดดันของสังคมนะครับ ไม่ยอมตอบประเด็นนี้บิ๊กป๊อกนะครับบิ๊กป๊อกนะครับรับถอนร่างกฎกระทรวงต่างชาตินะครับซื้อ ที่ดินเหตุละเอียดอ่อนต้องไปศึกษาใหม่ไม่ confirm จะเอากลับเข้าครม.อีกหรือไม่เมินตอบปมนะครับสังคมกดดันก็คือว่าเอาต้องเอาไปศึกษาใหม่แล้วก็ไม่ confirm ด้วยนะครับว่าจะเอากลับเข้ามาในครม.อีกหรือไม่นะครับแปดพฤศจิกายนที่นะครับทำเนียบรัฐบาลพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีก็คือครม.ถึงการถอนร่างนะครับกฎกระทรวงได้ ถึงการถอนร่างนะครับกฎกระทรวงการได้มาซึ่งที่ดินเพื่อใช้เป็นที่อยู่อาศัยของคนต่างด้าวตามมาตราการกระตุ้นเศรษฐกิจการลงทุนโดยการดึงดูดคนต่างด้าวที่มีศักยภาพสูงสู่ประเทศไทยพศ ออกจากมติครม.ที่ได้มีการอนุมัติหลักการไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมานะครับว่า เราจะนำเรื่องดังกล่าวนะครับกลับไปศึกษาใหม่ก่อนนะครับก็คือจะนำเรื่องดังกล่าวเนี่ยกลับไปศึกษาใหม่ก่อนเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนต้องไปศึกษาใหม่ไปดูถึงผลดีผลเสียที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจและสังคมเพื่อให้ครม.พิจารณานะครับก็ต้องถอนออกไปก่อนนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะไปศึกษาใหม่นะครับดูถึงผลได้ผลเสียส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับเพื่อให้ครม.เนี่ยได้ทำการพิจารณาใหม่นะครับผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเมื่อศึกษาใหม่เสร็จแล้วจะเสนอกลับเข้าครม.อีกหรือไม่นะครับนะอีกหรือไม่นะครับพลเอกอนุพงศ์กล่าวว่าไม่ทราบขอกลับไปศึกษาใหม่นะครับขอกลับไปศึกษาใหม่เมื่อย้ำถามว่าเหตุผลที่ต้องนำกลับไปศึกษาใหม่เป็นเพราะแรงนะครับแรงกดดันจากสังคมใช่หรือไม่พลเอกอนุพงศ์กล่าวว่าถ้าสื่อถามเช่นนี้ตนจะไม่ตอบดีกว่านะครับเพราะได้ชี้แจงในสภาไปแล้วนะครับเพราะได้ชี้แจงไปในสภาและให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแล้วว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนจะให้ตนพูดอะไรอีกต้องนำไปศึกษาใหม่ถึงผลดีและผลเสียนะครับก็เป็นเรื่องที่ออกมายืนยันแล้วนะครับบิ๊กป๊อกบอกว่าถอนนะครับถอนเรื่องนี้ออกนะครับถอนออกออกออกไปก่อนเพื่อจะไปปรึกษาเพื่อจะไปประเมินใหม่นะครับต้องไปศึกษาใหม่แต่คำถามที่ประชาชนอย่างผมถามเนี่ยก่อนที่คุณจะมาเสนอเนี่ยนะครับก่อนที่จะครม.จะอนุมัติในกฎกระทรวงเนี่ยครับก่อนที่จะส่งให้ครม.อนุมัติเนี่ยคุณไม่ได้คิดให้รอบคอบคิดไม่คุณไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนคุณไม่ได้คิดทุกแง่ทุกมุมแล้วเหรอถึงได้เสนอครม.แล้วครม.เองนะครับก่อนที่จะอนุมัติเนี่ยครม.ไม่ได้พิจารณาครม.ไม่ได้ดูครม.ไม่ได้ทำให้ละเอียดอ่อนไม่ได้ศึกษาไม่ได้อะไรก่อนเลยครับนึกอยากจะประกาศก็ประกาศนะครับนึกอยากจะทำอะไรก็ทำเหรอครับผมถามหน่อยเถอะครับบอกว่าการที่จะประกาศกฎกระทรวงอะไรออกมาการที่จะให้ครม.
ผ่านครม.การที่ครม.จะอนุมัติเนี่ยคุณไม่ได้มีการตรวจสอบคุณไม่ได้การพิจารณาคุณไม่มีการศึกษาไม่มีการอะไรเลยเหรอครับ จู่ๆอยากจะประกาศก็ประกาศว่าผ่านครม.จู่ๆจะ ร่างเป็นกฎกระทรวงก็ร่างเหรอครับคุณทำแบบนี้นะครับผมถามหน่อยครับผมอยากจะถามนะครับ พอมีกระแสทั้งสังคมออกมามีประชาชนออกมาค้านมีมีประชาชนออกมาพูดถึงคุณก็ถอนออกไป คุณกำลังเล่นขายของเลยครับคุณกำลังเล่นตลกเหรอครับ คุณกำลังแหกตาประชาชนอยู่เหรอครับหรือว่ายังไงครับผมอยากจะสอบถามในฐานะประชาชนคนหนึ่ง นะครับที่ดูดูเรื่องนี้อยู่เพราะคุณเนี่ยตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำงานครม.ขึ้นมาเนี่ยคุณจะออกกฎกระทรวงคุณจะออกกฎหมายคุณจะออกอะไรมาก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่จะให้ประชาชนรับทราบเนี่ยคุณต้องพินิจพิจารณาถึงผลได้ผลเสียผลทุกอย่างออกมาแล้วก่อนไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่นึกอยากจะประกาศก็ประกาศพอประกาศมามีประชาชนโอ้โห คัดค้านมีประชาชนไม่นี่คุณก็บอกเดี๋ยวถอนถอนร่างออกไป จบ อย่างนี้แหละครับ มันแสดงให้เห็นถึงการทำงานที่ไร้ประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีความรอบคอบ นึกอยากจะคิดอะไรก็คิดนึกอยากจะทำอะไรก็ทำ ทำไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันแบบนี้เหรอครับครม.แบบนี้เหรอครับที่จะมาบริหารประเทศครม.แบบนี้เหรอครับที่จะให้ประชาชนเชื่อมั่นและศรัทธาผมถามหน่อยครับ ดีครับถูกต้องแล้วที่คุณสมควรจะถอนออกไปเพราะคุณทำงานไม่ละเอียดไม่รอบคอบไม่มีความคิดที่จะทำ คุณออกมาได้ยังไงอ่ะแบบเนี้ยผมถามหน่อยเถอะครับ ออกมาเป็นกฎกระทรวงผ่านครม.แล้วด้วยครม.อนุมัติผ่านครม.ชุดนี้แสดงว่าครม.ชุดนี้นะครับช่วยครม.ชุดเนี้ยไม่มีบันสมองในการคิดเหรอครับวิเคราะห์กลั่นกรอง ก่อนที่จะออกอะไรมาทุกอย่างเนี่ยออกเบ็ดเสร็จเนี่ยคุณต้องใช้สมองที่คุณมีเหลืออยู่เนี่ยที่คุณบอกว่าพวกคุณมีสมองเนี่ย ในการคิดวิเคราะห์และกลั่นกรองออกมาทุกอย่างก่อนก่อนที่จะออก ไม่ใช่นึกอยากจะออกก็ออก นึกอยากจะประกาศก็ประกาศ คุณเล่นปาหี่เหรอครับคุณสนุกใช่ไหมครับคุณบริหารประเทศกันแบบนี้เหรอครับ นี่แหละครับครม.ที่สมควรที่จะมามามาบริหารประเทศผมพูดในฐานะที่ผมก็เป็นประชาชนคนหนึ่งที่ดูการทำงานของพวกคุณเนี่ย ผมไม่เคยใจใจนี่นะแต่ แบบเนี้ยรับไม่ได้จริงๆกับการทำงานของพวกคุณแบบนี้ ร่างแบบเนี้ยออกกฎมาแบบเนี้ยให้ต่างชาติซื้อที่ดินแล้วผลสุดท้ายมีกระแสตีกลับเข้าไปในสังคมโอ้โห ทีนี้บอกถอนร่าง ถอนร่างออกไป เพื่อจะไปศึกษาใหม่ แล้วก่อนที่คุณจะร่างเนี่ย ทำไมคุณไม่ศึกษาให้ดีก่อน ก่อนที่ครม.จะอนุมัติออกมาเป็นร่างเห็นชอบเนี่ยทำไมครม.เองไม่ศึกษาให้ดีก่อน ไม่ตรวจสอบให้ดีก่อน ไม่พินิจวิเคราะห์ถึงผลได้ผลเสียที่จะตามมาทั้งสังคมหรือหรือเศรษฐกิจทำไมคุณถึงไม่ทำนี่แหละครับมันแสดงให้เห็นว่าครม.ชุดนี้นะครับทำงานช่วยทำงานไม่ได้เรื่อง จะให้ประชาชนเชื่อมั่นจะให้ประชาชนไว้ใจจะให้ประชาชน happy กับการทำงานแบบนี้เหรอครับ มันส่งผลให้เห็นแบบชัดๆแบบนี้ ว่าการที่ครม.นะครับไม่ได้มีการวิเคราะห์หรือพิจารณานึกอยากจะออกอะไรก็ออกนึกอยากจะอนุมัติอะไรก็อนุมัติมันเป็นความช่วยของครม.ชุดนี้ นี่คือหนึ่งจากใจประชาชนที่อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าครม.ชุดนี้นะครับบอกได้เลยว่าช่วยสุดๆนี่คือการแสดงให้เห็น มีอะไรคืบหน้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ